นี่คือออกผลิตภัณฑ์ใหม่คือ
คือทำ
LION QUEEN
อา
ก็เลยอยากจะมามอบนะคะให้กับผู้ที่ขับรถขับราเพราะช่วงนี้ก็คือช่วงแห่งการแบบว่าจะขับรถกลับบ้านกันละ
ฮะ เดิน อาเดินทางแล้วอา
แล้วก็หยุดยาวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ LION QUEEN ที่จะทำให้ดีดตื่นแรง คือเหมือนเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
อืม
ให้เราเวลาขับรถเราจะได้ไม่ง่วง สมองสมองเราจะแบบ bright เลย อันนี้คือสำหรับคนจะขับรถทางไกล คนทำงาน คนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งตื่นมาเบอร์เบอร์เอ้ยงงๆอ่ะอันนี้กระดกเข้าไปเลย
อือฮึ
มันจะแบบสว่างสมองแล้วมันจะสว่างวาบเลย แล้วก็แบบร่างกายมันก็จะมีแรงในทันทีเลย อันเนี้ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท Power Shot
อืม
แล้วก็เลยเนี่ยเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเมื่อคืนสองทุ่มเพิ่งได้ ก็เลยอยากจะเอามามอบให้กับผู้ที่ขับรถขับราเนี่ยขึ้นทางด่วนตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ให้ได้เอ่อลองรับประทานดูเวลาขับรถก็จะได้แบบตื่น ดีดแล้วก็แรงไปเลย
วันนี้มันแตกต่างจากตัว Energy ก่อนหน้านี้ที่ออกมายังไงพี่แมร์อา
Energy ค่ะ Energy เนี่ยมันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับพละกำลังเรื่องร่างกายอย่างเดียว
อะฮะ อะฮะ
มันก็จะแบบคึกคักคึกคักคึกคักแต่อันเนี้ยมันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับสมองด้วยแล้วก็มีช่วยเรื่องผิวพรรณด้วย
อืม อือ ๆ อาอา
ก็คือเหมาะกับผู้หญิงอะค่ะมีทั้งแรง
อา
มีทั้งสมอง และมีทั้งความสวยนี่คือสิ่งที่ต้องการ
อืม
แล้วก็ทำราคาแบบที่ทุกคนจับต้องได้
อา
คือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วจัดโปรแรงมากคือ หนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
หารแล้วเฉลี่ยซองละ ยี่สิบ กว่าบาท คือแล้วเป็นแนว healthy ไง
อืม
คือแบบเครื่องดื่มบำรุงกำลังแบบชนิดผง สายสุขภาพ
อา สาร สารสกัดในนั้นยังไงครับพี่แมร์
ใช่สารสกัด สิบห้า ชนิดค่ะ เป็นพืชผักผลไม้
อืม
ดังนั้นเนี่ยกินได้แล้วก็จะสบายใจ คือไม่ต้องกลัวว่า เอ้ย จะสะสมมาเปล่า หรือว่าบีบหัวใจไหม ปวดหัวไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่มีค่ะ
อันนี้ทำเฉพาะผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ด ก็ได้
จริงๆ LION QUEEN เนี่ยเราก็เออจับกลุ่มว่าเป็นผู้หญิง เพราะจริงๆ แล้วผู้หญิงเนี่ยยังไม่มีเออเครื่องดื่มบำรุงกำลังแบบสุขภาพแบบอย่างนี้ใช่ไหมแล้วปรากฏว่าผู้ชายถามว่าอ้าวแล้วผู้ชายกินได้ไหม
อะฮะ
ได้ ระหว่างรอ Lion King
อา
เพราะเมื่อมันมี
อ้อ
Queen แล้ว
แล้วมันก็ต้องมีจริงอะ
มันก็ต้องมี King ถูกไหมดังนั้นระหว่างรอ Lion King ออกกิน Queen ไปก่อนได้ค่ะ
อือฮึ
อ่าได้เช่นเดียวกันผู้ชายก็จะตื่นคึกคักขับรถไม่ง่วง มีพละกำลัง จะดึกจะดื่น สมมติคุณจะใช้แรงช่วงไหน คุณกระดกช่วงนั้น ถ้าดึกใช้แรงก็อ่ะกระดกได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ทุกผลิตภัณฑ์ที่ออกมาพี่แมร์ต้องเป็นคนทดลองก่อนเลย
โอ้ยแน่นอน
อาเป็นไงครับ ตัวนี้ทดลองตัวเองครับ
คืออย่างนี้แม่นะ ระหว่างไลฟ์ใช่ป่ะแม่ก็พูดไปพูดไปบอกผลิตภัณฑ์อะไรของใหม่ไปปุ๊บ ระหว่างก่อนไลฟ์กับกินเข้าไปแล้วพูดไปสักพักแตกต่างกันเลย
อืม
คนดูยังทักเลยว่าพูดแบบปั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 บแล้วแรงอ่ะภายใน ห้าถึงสิบ นาทีนะ อันนี้คือลองจากตัวเองเนี่ยมันรู้สึกเลยว่าสมองอ่ะมันวาบขึ้นมาเลย มันจะสว่างวาบจากไอ้ที่แบบ เวลาที่เราอ่ะสายตามามัวมัวเวลาที่ขุ่นขุ่นมัวมัวตื่นเช้ามาแล้วไม่สดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอกระดกอันนี้เข้าไปคุณจะเห็นถึงความแบบว่าสดชื่นขึ้นมาเลย
อืม
แล้วก็มีพละกำลังจะไปทำนู่นทำนี่ทำกิจกรรมได้ทันที
อืม
ค่ะ
เดินทางท่องเที่ยวปลอดภัยแน่ตัวนี้
ใช่คือเวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เราขับรถขับลา หรือแม้กระทั่งไปสถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวนี้คนเรานี่คือ work hard play harder เนาะเวลาไปเที่ยวก็ไปให้สุด
อือฮึ อะฮะ
จะปีนเขาล่องเรือดำน้ำอะไรต่างๆโอ้ยอันนี้มันมาก
อือฮึ
คุณจะว่ายน้ำเร็วกว่าปลาและปลาฉลาม คุณจะขึ้นสู่ยอดเขาอันอย่างรวดเร็ว คุณต้องเจออันนี้ แล้วก็ออกกำลังกายนี่คือสนุกมาก
อา
จากที่เราเฮ้ยออกกำลังกายได้นิดนิดหน่อยหน่อยแต่ถ้าเรากิน Lion Queen เข้าไปอะแรงมันมาจากไหนไม่รู้อะมันก็ทำให้เราได้มีประสิทธิภาพในการใช้กำลังใช้สมองมากขึ้น
มีสารสกัดเกี่ยวกับดูแลผิวด้วยคือยังไงตั่วนี้พี่แมร์
ใช ก็มีแบบใส่มะเขือเทศใส่ปอมก็คือทับทิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเรารู้ว่าผู้หญิงอ่ะต้องการแบบอะไรบ้างอ่ะ แรงใช่ไหมสมองใช่ไหมแล้วก็ใส่ผิวเข้าไปด้วย แต่ถ้าแบบเอาต้องการแบบผิวล้วนๆเลย หรือว่าเน้นเรื่องผิวก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Power Shot
อือฮึ
ที่ให้คนแบบกินได้เช่นเดียวกันค่ะ
ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับ อืม คนที่แบบ เนาะ อยากเดินทาง
ใช่ ก็คือตอบโจทย์ทั้งไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแม่บ้านเองบางคนบอกโอ๊ยแม่บ้านใช้แรงโอ้โหแรงนะ
อืม
เลี้ยงลูกบางคนทำงานบ้านปลูกต้นไม้ทำสวนหรืออะไรต่างๆนะก็กินได้เช่นเดียวกัน เด็กจะอ่านหนังสือสอบนึกออกไหมเด็กอ่านหนังสือสอบต้องการให้สมองตื่น ต้องการให้มีแรงแต่แบบเฮ้ยกินอะไรอะที่มัน healthy อะกินอะไรแล้วแบบเฮ้ยไม่บีบหัวใจกินอะไรแล้วไม่ปวดหัว อันนี้คือจริงๆแล้วไม่ได้จะไปแข่งกับเครื่องดื่มชูกำลังใดๆนะเพราะมันมีช่องว่างตรงนี้ว่าเครื่องดื่มบำรุงกำลังสำหรับผู้หญิงเนี่ยแล้วแบบผงอ่ะไม่มี
อืม อือฮึ
คือเราอยากจะแบบเฮ้ยพกพาง่าย บางทีเราจะไปถือขวดอย่างเงี้ยมันก็หนักนึกออกปะเราก็พกเป็นซองแบบนี้ จิ๋วๆน่ารักลายน่ารักแล้วก็คือพกได้ไม่อายใคร เปิดออกมาจะทำหลงทำตกก็เอ้ยเก๋ๆนึกออกมาคือตอบสนองสำหรับผู้หญิงที่ต้องการแบบไลฟ์สไตล์ด้วย พกพาง่ายด้วย แล้วก็ให้มีแรงมีกำลังดีด แล้วก็ให้สมอง bright ได้เลยทันที
อันนี้ฉีกกินได้เลยพี่แมร์หรือว่ายังไง
ฉีกกินได้เลย เอาเลยไหม
ไม่ <chuckles> ฉีกแล้วกินน้ำตามหรือยังไง หรือต้องผสมหรือเขย่าด้วย
ไม่ต้องเลยนี่เดี๋ยวจะทำให้ดูคุณก็คือเราอะฉีกได้เลยอย่างนี้
อะฮะ
เอาอันนี้เดี๋ยวเอาใหม่ เราก็ฉีกได้เลย แล้วก็บางคนแบบไม่มีเวลาเดี๋ยวก็บอกว่าไปหาน้องหาน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้นี้ฉีกอ้าวอันนี้ไม่มีรอยบากเหรอคะหรือยังไงคะอ้าวคุณคะอ๋ออันนี้อยู่นี่ค่ะขอโทษค่ะ ตายาวค่ะ อันนี้นะคะ ฉีกปุ๊บแล้วเราก็กระดกได้เลย
กินได้เลย
อ่า
เอาจริงแฮะ <chuckles>
ไม่ติดคอนะ
อืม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 ให้เวลากลางคืนนิดนึง เนี่ยก็กลืนไปได้เลย
อือฮึ
แล้วมันก็จะแบบแซ่บอะคุณมันก็จะออกอมเปรี้ยวอมหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออ
แต่สำหรับใครที่แบบอยากจะดื่มเป็นเครื่องดื่มอะไรเงี้ยคุณก็ไปชงน้ำได้
ดื่มอะฮะ อือฮึ
แต่สำหรับบางคนบอกว่า พี่เอาสะดวกก็ฉีกแล้วกระดกได้เลย ก็เหมือนผลิตภัณฑ์ Power Shot ที่แบบฉีกแล้วก็กระดกได้เลย
จะดื่มได้เลย ดื่ม ชงน้ำก็ละลายง่าย
ใช่ถูกต้องค่ะจะละลายน้ำได้ละละลายน้ำได้ง่ายนะคะก็ก็ถ้าใครแบบอยากสะดวกเนี้ยก็พกไปเลย
ละลายน้ำ
เนี่ยเป็นซองแล้วก็ติดกระเป๋าตัวเองไว้
ช่องทางการซื้อได้ทางไหนได้บ้างคะพี่แพร
ช่องทางเราก็ขายออนไลน์อยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือ ไลน์ at high power shot หรือว่าทาง Facebook ตอนนี้เราก็มีแอปแอปพลิเคชันที่คนแบบสามารถสั่งซื้อได้ง่ายขึ้น เพราะตอนนี้แบบในไลน์คนเป็นแสนไง แล้วก็แอดมินก็ตอบกันไม่ทัน ลูกค้าก็โอ้ตายแล้วนี่รอข้ามวันข้ามคืนแล้วค่ะจะได้ซื้อไหมคะ เราก็เลยทำแอปพลิเคชัน Power Shot ไว้ ก็คือเราขายออนไลน์เนาะเพราะฉะนั้นเอาที่อำนวยความสะดวกลูกค้าให้มากที่สุด ซื้อผ่าน Facebook ก็ได้อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ call center ก็มีก็สามารถโหลดแอป Power Shot ได้แล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้เลย